จ๋า ชิกชัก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 
ชวนกันลื้อชวนกันลื้อเละ
อืมพอเล่นกับเด็กด้วยกันแล้วเล่นได้เยอะ
ดีไม่กลัวกันแล้ว
อืม พอเล่นคนเดียวแป๊บเดียวเบื่อทิ้งแป๊บเดียวเบื่อทิ้ง อืมแต่ว่ามันก็บอกว่าอวดของเล่นนะ
ไม่ห่วงแล้ว
ข้างนอกก็เล่นกับ ก็เหมือนกันหมด
ผมยอดเมื่อไหร่มันจะขึ้นก็ไม่รู้น่ะ
เดี๋ยวก็ขึ้นไม่โกนให้เขาอีกอะ
ไม่โกนแล้วแม่กะว่าปล่อยยาวเลยเพราะว่าด้านหลังยังเป็นบาร์โค้ดอยู่เลยนะ ปล่อยยาวมันจะได้บังตรงบาร์โค้ดเขาได้
เดี๋ยวมันก็ขึ้นหนาดูพวกเล็กใหญ่เล็กๆเห็นไหมกระบางเหมือนกันละผมอะ โตขึ้นเหลือเฟือแต่ละคนเนี่ยดูดิก็มองผมบางเหมือนกันเห็นไหม
ปื้อปื้อปื้อ อืม
ไม่ได้หนาเท่าไหร่
ผมบาง
เล็กๆอ่ะ
ผมหัวล้านเหมือนกันเลยล้านสองล้าน บึ้นบึ้นหรอกบึ้นบึ้น บึ้นบึ้นบึ้นไม่ทำบึ้นบึ้นเนี่ย บึ้นบึ้นบึ้น
เนี่ยผมก็เล็กๆก็ไม่หนาเท่าไหร่อ่ะ เล็กๆใหญ่ๆมองตาโตกว่าเจ้าโน้ตเจ้าโน้ตมองตาเล็กเลยอ่ะ
อืม มัมมัม มัมมัมมัม มัมมัมมัม
เนี่ยละนวยพ่อไอ้เนยอ่ะ
อืม
เนยเป็นพ่อเลย
ห่างกันแปดเดือนส่วนสูงเริ่มไล่เลี่ยแล้ว เหมยไม่ร้อนเหรอลูกวันนี้ถึงตัวสเต็มยศไปเที่ยวไหนเนี่ย
อืมก็แต่งแต่เช้าแล้ว
อ๋อวันนี้อากาศเย็นๆนะช่วงเช้านะ